ถ่ายละ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับพี่มาครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อม เอ่อทีวี SAMSUNG นะครับยี่สิบห้านิ้วนะครับอาการเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ นะครับ ยี่สิบห้านิ้วนะครับ ใช้ไฟแบกเบอร์นี้นะครับ เอฟ ยู เอช สองเก้า เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอฟ นะครับ แล้วก็ห่อเอา แรกซ่อมจอมืดนะครับไปเสร็จ ลอยลอยลอยฮอนครับลอยฮอเอาตัวนี้จะใช้เป็นเบอร์อะไรนะ เจ หกแปดหนึ่งศูนย์ เอ นะครับ แม่ก็จะลอยด้านนี้นะครับ มองไม่เห็น ลอยฝั่งนี้นะครับตำแหน่ง อะไรวะ ตำแหน่ง คิว สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ เห็นไหมโนใกล้ๆหน่อย
คิวสี่ศูนย์หนึ่ง
การลอยก็ลอยตรงนี้ขา C นะครับขา C เอาจะลอยวัดก่อนตัวนี้เป็น มี damper หรือไม่มี จะลอยขาก็บักกีกันนะครับ กีให้ตะกั่วมันร้อนก่อน เป็นตะดุดตะกั่วนะฮะ ลอยขา C นะ ลอยขา C ขาเบสนะฮะ ลอยให้จากนะครับ เรา
เอาเก็บเองไหมอ่ะ
เรามาเตอร์นะครับ สาย ใส่ขาตั้งครับ ครับ ตั้ง เอ็กซ์ หนึ่งครับ หรือว่าถ้า ไม่ชัวร์ก็ ขัดออกก็ได้ครับตั้งวัด กับขากับลายปินนะครับต้องไม่ขึ้นนะครับ ออยต้องไม่ขึ้น ขึ้นนะครับวัดดูก่อน วัดขาเบสนะครับตอนนี้ขาเบส ขา E ขา C นะครับ ดูก่อนเป็น เป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ ดูมี damper ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ไม่มี damp นะครับ ไฟบวก วัดขา E มาขา เบสนะครับ ไม่มี damp นะครับเบอร์นี้ เอ่อ เจ หกแปดหนึ่งศูนย์ เอ นะครับ SAMSUNG ยี่สิบห้านิ้วจอแบนนะครับ อืม damper โอเค ต้องลองต่อหลอดนะ ต่อหลอด คอม ซี อี ไว้นะครับ ไปแล้วตะกั่ว ของ ขา ซี อี นะครับฝั่งนี้เลย ต่อโหลดให้หลอดให้ C นะฮะ ดูวงจรห้อยไฟทำงานนะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ อาการนี้ <coughs> ช่าง ช่างทำยาก ต่อสายไฟเข้านะครับ ตรง line pin power ก่อนนะ ตรงนี้เขียนว่า แอล เอ็น อยู่นะครับ กดไปนะครับ กี่เข้าไปนะครับ กี่แล้วดึงดูนะครับอยู่ไหมนะ โอเค ไปเสียบปลั๊กนะครับ ตั้ง เอ ซี สองร้อย เอ้ย ดี ซี สองร้อยห้าสิบนะครับ วัดไฟ B บวกนะครับ กราวตรงนี้ เขาเราส่ง สายกาวจอ ไอ้กาวไอ้ซ็อกเก็ตนะครับ อืม อืมไอ้นองนี้ จับไฟวัดไฟ B บวกที่ขา C ของ out นะครับ output เสียบปลั๊กนะครับ ปั๊บจ่ายนะครับ ร้อยห้าสิบโวลต์นะ ที่ร้อยห้าสิบมีหลอดไฟไม่สว่าง โอ้นี่ ขั้ว <coughs> มีขั้วพังอยู่นี่มั้ย เอา
เสียงอะไรนะเสียงหนูร้องมั้ง
ไอเมย์เอาไอช่างนุไอเมย์ดูหลอดไฟหน่อยเมย์นะ หลอดหลอดหลอดเสียอยู่หลอดนี้ หลอดขาดแล้วต้องซื้อขั้วมาใส่ไม้วางแล้ว <laughs> โยนไปโยนมา
ตายแล้ว
ที่หลอดมีปัญหานะครับไม่สว่าง โหลดไม่ได้นะครับ ร้อยวัตต์เรา หลอดใหม่มาครับ ใหม่อีกทีนะครับ วัดไฟขา C ของ output นะครับ B บวกนั่นเองนะครับ อะไร จ่ายประมาณร้อย
หลอดสีแล้ว
ฮะ ฮะ
อะไรอ่ะ
ประมาณร้อยสามสิบมั้ง
ร้อยสามสิบ
อืมประมาณร้อยสามสิบร้อยยี่สิบห้านะครับประมาณนี้ ทำงานปกติ วัดดูพันกันนะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ สัญญาณคาเบสนะครับ ตั้ง เอ ซี out นะครับสิบนะครับ พันก็มานะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับพัน โอเค วัดดู ไฟ B บวกอีกทีนะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับฟิลเตอร์ สี่ตำแหน่ง E L ห้า ห้าแปดเจ็ด C แปดหนึ่งสองนะครับไม่แน่ใจนะตำแหน่ง ตัวมันเล็กนะเดี๋ยวนะตรงนี้ C B บวกนี่นะครับ ปรินเตอร์ไฟ B บวก ตาปึ้ง ออนขึ้นนะครับ มีสวิง วัด เอ ซี แอล ดู ripple นะครับ ขาไฟบวกนะ อืม ขึ้นแล้วลงนะครับ ขึ้นแล้วลงเนาะสวิงอะไรใช่ไหม
ถึง
ออนแล้วสวิงเนาะมีสวิงนะครับมีสวิง ตั้งเป็น เอ ซี ล่ะ เอ ซี หนึ่งพันล่ะ ขึ้นไหม เอ ซี หนึ่งพันขึ้นนะครับวัด เอ ซี หนึ่งพันขึ้น เอ ซี ขึ้นนะครับ วัด เอ ซี แอล ตรง ไฟสามร้อยนะครับ C สามร้อยตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งอะไรนะ น่าจะเป็น C นะ ซี บี สามสิบ นะครับ ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ลองตั้งเป็น เอ ซี ดู วัดขึ้นไหมนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นไหมยังโน เห็นไหม นะ อ่าตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับตัว C สามร้อยไม่ขึ้นอ่าแล้วตรงนี้ ตรงนี้
เข็มกระดิกนิดนึงอ่ะเป็นไร
นะ แบบนั้น วัดเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย ทำงานบ้างไม่ทำบ้างงานบ้างหรือเปล่า เนี่ยมัน วัดปลาไปก่อนขึ้นมา สายเราไม่ สายไม่นิ่งวะ วัดสามร้อยไม่ขึ้น ปียังขึ้นอยู่เลย เดี๋ยวนะ มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับการนี้ วัด อืม B บวก ออนติด เดี๋ยววัด พี ซี ดูทีนะ น่าจะมีปัญหาครับเดี๋ยวนะ กีมันขึ้นอยู่นะ ฮะ
อืม
ไม่น่าตาฝาดนะ
ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งอ่ะ
อืม อาจจะเสียบ้างไม่เสียบ้างก็ได้นะครับบางที ต้องสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นแค่จังหวะนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ มิเตอร์ไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้ ถอดปลั๊กนะครับ ถอด C P บวกมาดูนะครับ มีปัญหาแล้ว
สิบสามแล้วตัดเลย
อ่าอ่าตัดเลยครับ